สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะมาค่ะมาค่ะมากินข้าวเลิกงานมาแล้วมา อัน ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวก็อุ่นเลยเมื่อนั้นล่ะ แล้วก็มีอันหมูกับเนื้อ เลยที่เราเอ็ดโรดพอกกับโรดบีฟเนาะกับเรือก็เอามาทอดแบบนี้แหละพี่น้อง อืม ทอดแล้วก็ไว้กินกับข้าวไว้แขวแกมใส่เด้อเฮาแล้วก็ตำมะหุ่งพี่น้องมาค่ะ ตำมะหุ่ง ตำมะหุ่งเลยอันมะหุ่งเลยนั่นแหละ มาเอานี่ห้องก็ได้ดอก ก็ได้ โอ้ยเนาะมา มาค่ะพี่น้อง อืมมีกำลังเจอเลยเลยจะลง YouTube บอกผู้เบาค่อยค่อยคือ happy ค่อยอัน มีคนอัน เมื่อเมื่อก่อนเนาะ ถ้าว่ามีคนติดตามเฮา เลิกงานมาพี่น้อง ก็เลยเบิ่งสามสิบหกคนแล้วติดตามเฮาหั่น ขอบพระเดชพระคุณทุกกำลังเจอเด้อพี่น้องเด้ออืม ดีเจอแห้ง ก็เลยมีกำลังเจอเอสละบัดเนี่ย ก็จะหาแนวเอสละบัดเนี่ยอืม เนาะอืมอืมก็ เนื้อกับหมูทอดเจอกัน อืม ปรุงก็แบบว่า เอาน้ำมันเสือหม้อ เอาเนื้อเสือหม้อ อืม เอาเครื่องปรุงเสิร์ฟเลยเขาล่นเสิร์ฟกันเลยบ่ต้องมักห้ามบ่ได้เป็นเนื้อสดนะนะ ลักกี้ Get up the chair เฮ้ย หายหลุได้แบบนี้ ไปไหม แม่ตีได้แม่บอกใจดีนะ อืม อืม ก็ ตำเสื้อมาเกาะนั่นน่ะ <coughs> มาเกาะกับปาดเอาเสื้อน้อย <coughs> คือสมัยยังน้อยตำมะหุ่งเนาะ ตำมะหุ่งก็เสิร์ฟเม็ดมะกะทินเนาะแล้วก็มะนาวอืม แล้วก็มะเกาะ แล้วก็ หอยเด้หอยโป้หอยปังสมัยยังน้อยเนาะหลายนะ ไปซ้อนมัน ก้อยก้อยดิบกินกับตำมะหุ่งดิบเลยอืม บริต้มคือสมัยนี้ สมัยแต่ก่อน กินแบบดิบเลย ก้อยเสิร์ฟอันมะเกาะนะนะพี่น้องแซ่บแซ่บอืมเวลาก็ขึ้นหอดสมัยยังน้อย แม่ก็เห็นอันแม่อัน เอ็ดวิดีโอบอกกัน เยอะโกนนะ เยอะเข้าเยอะออก อาหารเอาเฮอแล้วกัน ยังงอแง <laughs> ว่าโมโหโมนพี่น้อง แบบ เลอก็บ่ได้ทิมได้เลอก็เสือกล้องไว้ได้พี่น้องเออเออเอาเข้าจำไว้ ซื้อตู้เย็นไว้มากับโบเซเนาะอืม มื้ออื่นก็กินต่อถ้ามันเหลือนะ มันแพงเนาะอืม เบิกกระเทียม เลอเลอพัดเมื่อคืนนี้น้ำอืม ก็เลยสิกินอัน ก็ตำมะหุ่งซะ เพราะว่าตอนตำตอนตำมะหุ่งก็บ่ได้เสิร์ฟกระเทียมนะคือว่าเจ้าของสิกินกับ น้ำจันกับบ่ได้ดื่มล่ะพี่น้องเอ้ย อืม กินข้าวแล้วก็ เบิ่งโทรทัศน์สักหน่อยกับ อาบน้ำขึ้นนอน <coughs> ไปทำงานพี่น้องอืม อืม ตำก็ตำเอาเอาพริก พริกดิบตำพี่น้องอืม พริกดิบกับ เคลนั่นแหละ บ่แม่นพริกแดงดอก ซื้อมาจากลีโดเสื้อส่งแข็งไว้เพราะเขาลดนะนะอืม ก็เลยซื้อเถอะสี่ห้าถุง เสื้อส่องแข็งไว้ โอ้ยคือจะหิวน้ำกินเอาน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเดี๋ยวอ้อเอาไปไป อืม แล้วเบิ่งเวลาดูเถอะแล้ว เออแปดนาทีนั่งบ่ได้ถึงก็เลิกใส่ อุ๊บ ขอโทษขออภัยดำเออ น้ำเปล่าแป๊บนะคะ <laughs> บ่มีน้ำจันกับน้ำเปล่า <laughs> จะได้เม็ดกระถินห้อยเลยเนาะ เม็ดกระถินก็ ซื้อก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า มันก็เม็ดเยอะดำแล้วนะอืม ก็ว่าแล้วมันก็ ลายมือเพื่อสิอัน มาหอดนี่เนาะอืม ขึ้นเครื่องบินมากเขาแพ็กมาก บ่แม่นบาง พูดอยู่เนี่ยนะ <laughs> เม็ดมันก็จะดำอยู่ดอกน้อยหนึ่งก็เข้าเจออยู่ เม็ดดำก็ยังเป็นขึ้นกระทินอยู่นะ <laughs> นะคะ อืม น้ำตาลแป๊บนะคะ <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง แดดได้ตอนรอบบ่ายนี่นะ ถ้ามันแดดว่าบอกเบาๆมันสุกจังสีตัดหญ้าเนาะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะ พี่น้องเนาะ YouTube ก็ดีเจอแล้วมีคนติดตามสามสิบหกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังเจอเนาะพี่น้องเป็นกำลังเจอกันเนาะ กดไลค์คอมเมนต์ ขอบคุณอารีจากใจจริงนะคะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อไปเลยก็เดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้องครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าพิดเดเรื่องกันเด้อพี่น้องเด้อก็คือว่าเอาพิดเดเรื่องกันมันบั่นทอนจิตเจอ เงินสิบล้านพันล้านร้อยล้าน มันก็บ่มีความสุขได้ มันมันมัน บ่บ่มีความสุขทางใจนะเนาะพี่น้องหมายว่าค่าทางกายสุขอยู่แต่ว่าทางใจมันมันเป็นอึมครึมแบนบอกพี่น้องนะคะ คลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คลิปก็เป็นปิดเองได้ <laughs>